ครับในขณะเดียวกันนะครับเพจของศูนย์ปฏิบัติการนายกรัฐมนตรีหรือว่า PMOC นะครับเขาก็ได้สรุป มาเป็นประเด็นประเด็นนะครับในส่วนของการทำงานเรื่องการปราบปรามยาเสพติดของรัฐบาลนะครับโดย บอกว่าสิ่งที่รัฐบาลทำเนี่ยนะครับเป็นมาตรการในการต่อสู้ยาเสพติดเนี่ยนะครับก็มีทั้งเรื่องของการ รวบรวมกฎหมายซ้ำซ้อนนะครับเดิมเนี่ยเรามีกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดเนี่ยหลายฉบับมากนะครับแต่ว่าตอนนี้ได้มีการ รวมมาไว้ในประมวลกฎหมายยาเสพติดพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ซึ่งมีผลบังคับใช้ไปแล้วตั้งแต่วันที่เก้าพฤศจิกายนปีหกสี่นะครับแล้วก็เน้นในการยึดทรัพย์ผู้ค้าบำบัดผู้เสพโดยเพิ่มยอดการยึดทรัพย์จากปีละพันล้านบาทเป็น หนึ่งหมื่น ล้านบาทและในปีหน้าจะเพิ่มเป็นหลักแสนล้านบาทนะครับ สามก็คือการเพิ่มช่องทางการแจ้งเบาะแสโดยไม่เปิดเผยตัวตนจะช่วยให้ประชาชนเนี่ยกล้าแจ้งเบาะแสมากขึ้นนะครับและมีการขยายเครือข่ายความร่วมมือไปยังอินเตอร์โพลหรือว่าตำรวจสากลนะครับแล้วก็ความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะครับมีการตั้งรางวัลแจ้งเบาะแสโดยผู้ที่แจ้งเบาะแสยาเสพติดจะได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อเป็นการตอบแทนพลเมืองดีโดยที่ไม่ต้องมีการเปิดเผยข้อมูลของผู้แจ้งนะครับ
ค่ะเรื่องของการยึดทรัพย์ในปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะเราสามารถทำได้มากกว่าในอดีตเยอะเลยนะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยนะคะสามารถจะยึดอายัดทรัพย์ได้ หนึ่งหมื่นแปดร้อย ล้านบาทต่างจากในอดีตนะคะอย่างเช่นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่สามารถอายัดได้ หนึ่งพันสามร้อย ล้านแต่ยึดจริงเนี่ยได้แค่ สิบสี่ ล้านเท่านั้นเองนะคะนอกจากนั้นในปี
โอ้ครับ
หกหก กระทรวงยุติธรรมยังตั้งเป้าอายัดทรัพย์ให้มากกว่าปีนี้ สิบ เท่าหรือว่าประมาณ หนึ่งแสนล้านบาทค่ะเพราะว่าข้อมูลเส้นทางทางการเงินของพวกบัญชีม้านั้นมีถึง สองร้อยห้าสิบ บัญชีด้วยกันนะคะรวมถึงเรื่องของการแก้ไขกฎหมายเอ่อเอากฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการปราบปรามยาเสพติดที่มันซ้ำซ้อนเนี่ยเอามารวมอยู่ในที่เดียวกันนะคะซึ่งมันก็จะทำให้มีความทันสมัยเท่าทันขบวนการค้ายาเสพติดค่ะโดยจะเน้นไปที่การอายัดทรัพย์ผู้ค้าบำบัดผู้เสพแล้วตัดวงจรการค้ายาเสพติดด้วยนอกจากนั้นเนี่ยปัญหาสำคัญอย่างหนึ่งของประเทศไทยที่เราไม่สามารถจะจัดการปัญหาได้อย่างได้อย่างแบบเด็ดขาดเนี่ยเพราะว่า มีเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านก็ มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วยนะคะ
คือกลุ่มผู้ผลิตยาค้ายาเนี่ย
ค่ะ
ส่วนใหญ่รายใหญ่ๆเนี่ยไปตั้งฐานการผลิต
ค่ะ
อยู่นอกประเทศเราก็คืออยู่ตามชายแดนต่างๆเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นจึงต้องอาศัยความร่วมมือจากเพื่อนบ้านด้วยนะคะรัฐบาลภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ขยายเครือข่ายความร่วมมือไปยังประเทศเพื่อนบ้านค่ะให้การสนับสนุนเพื่อนบ้านในการปราบปรามยาเสพติดทั้งสนับสนุนเรื่องของข้อมูลยุทธปัจจัยซึ่งโครงการนี้รัฐบาลไทยได้รับการสนับสนุนโดยองค์การตำรวจอาชญากรรมระหว่างประเทศหรือว่าตำรวจสากลหรืออินเตอร์โพลนี่แหละค่ะเราก็ได้รับความร่วมมือจากหลายส่วนนะคะในระดับสากลเพื่อที่จะแก้ไขปัญหายาเสพติดให้ได้อย่างเข้มงวดนะคะแล้วก็ นอกจากนั้นเนี่ยบอกว่าถึงแม้ว่าเหตุการณ์ที่หนองบัวลำพูจะไม่พบสารเสพติดในร่างกายของผู้ที่ก่อเหตุค่ะแต่รัฐบาลก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะยังให้ความสำคัญกับเรื่องของนโยบายปราบปรามยาเสพติดอย่างต่อเนื่องค่ะ
คือที่ผ่านมาเนี่ยหนึ่ง ทำไม่ใช่แปลว่าไม่ทำนะครับคือมีคนพยายามจะหยิบยกประเด็นนี้มาพอเกิดเหตุการณ์ปุ๊บก็โจมตีเนี่ยปล่อยปละละเลยนะครับไม่ปราบปรามเด็ดขาดไม่ทำอะไรจะเห็นไหมคนเลยติดยาติดยาเลยไปคุ้มข้างคุ้มข้างเลยไปก่อเหตุนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่ เขาแจกแจงมาเนี่ยเห็นว่าทำโดยมีตัวเลขมีตัวชี้วัดเพียงแต่ว่าเอาละในสิ่งที่ทำมาเนี่ยมันยังมี บางเรื่องบางราวที่จะต้องขันน็อตที่จะต้องเข้มงวดที่จะต้องประสานงานกันมากขึ้นเพื่อให้การปราบปรามมีประสิทธิภาพเด็ดขาดและเห็นผลมากขึ้นนะครับจึงออกมาเป็นมาตรการเมื่อวานนี้
ค่ะ แล้วก็มักจะมีการโจมตีว่ายุคนี้เนี่ยยาเสพติดหาได้ง่ายมาก
อืม
หาซื้อได้ง่ายแล้วก็ราคาถูกด้วยต่างจากยุคก่อนๆยุคก่อนๆเนี่ยเม็ดละเป็นหลักร้อย
ครับ
อ่าหลักหลายสิบบาทแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยสามเม็ดร้อยบ้างนะคะราคาถูกกว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปบ้างเขาก็ได้มีการอธิบายว่าสาเหตุที่มันถูกเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าในรัฐบาลของใครเป็นนายกนะ
ครับ
คือไม่ได้แปลว่านายกคนไหนมาแล้วจะทำให้ยาเสพติดราคาถูกลง
อืม
มันไม่เกี่ยวมันเกี่ยวข้องกับกระบวนการในการผลิตซึ่งมันก็มีความทันสมัยมากขึ้นแล้วพอมันมีการผลิตมากขึ้นต้นทุนถูกลงราคามันก็เลยถูกเนี่ยนะคะแต่ว่าไม่ได้เกี่ยวว่าพอเป็นรัฐบาลที่เป็นนายกคนนี้ราคาแพงพอมาเป็นนายกคนนี้ราคาถูกคนเลยเข้าถึงยาเสพติดได้ง่ายขึ้นมันไม่ใช่แบบนั้นเพราะว่าตอนนี้เนี่ยไอ้วิธีการในการที่จะผลิตยาบ้าเนี่ยนะคะมันก็พัฒนามากยิ่งขึ้นนะคะยาเครื่องผลิตยาบ้าหนึ่งเครื่องเนี่ยผลิตยาบ้าได้ประมาณเกือบเกือบ หกหมื่นห้าพัน เม็ดนะคะเมื่อก่อนนะอันนี้เมื่อก่อนแต่ปัจจุบันเนี่ยสามารถผลิตได้ถึงวันละสี่ล้านเม็ด
โอ้โหมันเพิ่มขึ้นมาเป็น
กี่เท่าอะคะ
ร้อยเท่าอ่ะ
กี่เท่าอะคะในหนึ่งในหนึ่งวันเนี่ยผลิตได้ขนาดนั้นแล้วก็รอบๆประเทศเรานั้นมีผู้ค้ายาถึงเจ็ดกลุ่มด้วยกันเท่ากับว่าเรามีขออภัยไม่ใช่เราค่ะเท่ากับว่า
นะฮะ
มีกำลังการผลิตถึงวันละสองร้อยแปดสิบล้านเม็ดพอปริมาณมันมากขึ้นแบบนี้จากการผลิตเพียงแค่หนึ่งวันเนี่ยต้นทุนมันก็เลยถูกลงเหลือเพียงแค่เม็ดละห้าสิบสตางค์เท่านั้น
ฮะ แล้วที่ผ่านมาเราก็จะเห็นข่าวนะครับไม่ว่าจะเป็นตำรวจปราบยาเสพติดตำรวจตระเวนชายแดนหรือแม้แต่กองกำลังของเจ้าหน้าที่ทหารตามชายแดนเองเนี่ยก็ จับกุมนะครับผู้ค้าผู้นำเข้า ผู้รับจ้างขนส่งต่างเนี่ยรายใหญ่ๆเป็นล้านล้านเม็ดแทบจะทุกเดือนเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับมีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวเอาของกลางมาโชว์กันเนี่ยนะครับก็แปลว่าหนึ่งเนี่ยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาก็ทำกันอย่างเต็มที่แต่เอาละในการทำงานเนี่ยมันมีสิ่งที่ก็ต้องคือฝ่ายฝ่ายโจรเนี่ยมันก็ปรับเปลี่ยนพัฒนากลยุทธ์ไปนะครับฝั่งเราเองฝั่งรัฐฝั่งราชการเขาก็ต้องปรับนะพอเห็นปัญหาปุ๊บเนี่ยก็รับฟังโอเคมันมีปัญหาอย่างนี้ก็ปรับปรุงแก้ไข
ค่ะ อืม ค่ะ
นะฮะแต่ไม่ใช่ว่าไม่ทำอะไรคือมีการจะบอกว่าเนี่ยปล่อยปละละเลยนะ
ค่ะ
โอ้เดี๋ยวนี้ยาบ้าถูกกว่าลูกอมอะไรแบบนี้นะฮะ
อืมอืม
อ่านี่ก็นี่เป็นข้อเท็จจริงที่ต้องนำมาเสนอกันนะครับ
ค่ะ